วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดวาร์ปของเหล่าอดีตคนรักของเบียร์เดอะวอยซ์กันหน่อยค่ะ บอกเลยว่าแต่ละคนดีกรีไม่ธรรมดาค่ะ เริ่มกันที่คนแรกนะคะ เป็นหนุ่มคาโตะลิปตาค่ะ ศิลปินคู่แนว R&B นะคะ คือเหมือนออกมาประกาศเปิดตัวคบกับสาวเบียร์อย่างเป็นทางการหลังจากที่ลิปตาเนี่ยไปออกรายการตื่นมาคุยในช่วงสักประมาณเดือนสิงหา 2558 ค่ะ จนทำให้เกิดกระแสทวงคืนเบียร์เดอะวอยซ์ขึ้นมานะคะ ก็คือเหมือนเป็นกระแสตอนนั้นจะเป็นกระแสทวงคืนเบียร์เดอะวอยซ์จากคาโตะถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยจะอายุห่างกันถึง 14 ปี แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดค่ะ รวมถึงทั้งสองคนเนี่ยก็มีการเลิกรากันไปเมื่อปี 2561 นะคะ ทางด้านของคาโตะเนี่ยเขาก็ออกมาเหมือนโพสต์ข้อความเป็น status ที่เขาบอกว่าเขาได้เขียนยากที่สุดในชีวิตผมเลย คือผมกับเบียร์ได้มีการแยกทางกันแล้วนะครับ ทั้งคู่ก็ต่างเสียใจแล้วก็ไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดขึ้น ขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยเหลือเราทั้งคู่ตลอดมา พี่ยังคงรักและคิดถึงหนูเสมอนะ ตรงนี้คือบ้านและครอบครัวของหนูเสมอ กระทั่งต่อมาค่ะทางด้านของ เบียร์เนี่ยเขาก็มีการไปเปิดตัวกับไฮธันวานะคะ หรือว่านักร้องนำจากวง Paper Plane ค่ะ เจ้าของเพลงฮิตทรงอย่างแบดนะคะ เป็นหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนม คือแน่นอนว่าหลังจากที่สาวเบียร์ได้มีการเลิกรากับคาโตะใช่ไหมคะ ก็ได้มีการควงหนุ่มไฮเนี่ยไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น ถือว่าเป็นการเปิดตัวเบาๆก็ว่าได้ค่ะ ด้วยการที่เหมือนสลับถ่ายรูปที่ลงด้วยกันนะคะ สลับกันแล้วก็ควงกันไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น แม้ว่าเจ้าตัวจะยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ แต่ว่าหลายคนก็รับรู้ได้นะคะว่าเนี่ยเขาสองคนคบกันด้วยแคปชั่นที่ประกอบรูปคู่ แล้วก็เป็นรูปลักษณะหัวใจสีแดงอะไรอย่างเงี้ยตอกย้ำได้ดีเลยค่ะสำหรับคู่นี้นะคะ คือแน่นอนว่าอีกคนนึงก็จะเป็นวาน้อยคุณผู้ชมค่ะวาน้อยเนี่ยเป็นเกมเมอร์ชื่อดังเลย เป็นหนุ่มหล่อหน้าใสสไตล์โอป้าค่ะ เปิดตัวกันเมื่อประมาณสักปี 2563 แต่เส้นทางรักต้องมีการยุติลงหลังจากที่เกิดดราม่าทำให้มีเรื่องคดีความ แล้วก็ต้องบอกว่าคดีความเนี่ยมันเข้ามาวุ่นวายทำให้ทั้งคู่ต้องเลิกกันล่าสุดค่ะท็อปเลซี่ล็อกซี่นะคะแรปเปอร์คือต้องบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างรักมากแรปเปอร์คนนี้เป็นแรปเปอร์ฮิปฮอปคนไทยที่มีการปลูกต้นรักกับสาวเบียร์เมื่อปี 2565 เป็นคู่รักที่หวานหยดย้อยมากๆ ถ้าหากว่าย้อนบทสัมภาษณ์ของสาวเบียร์ที่เคยออกมาเปิดใจเรื่องความรักครั้งนี้นะคะว่าเธอเนี่ย มาไลฟ์สไตล์กับหนุ่มท็อปนะคะ เข้ากันได้จนตัดสินใจคบกันโดยออกมาเปิดเผยในรายการยังไงไหนเล่า EP ที่ 58 ค่ะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอได้รู้จักกันจริงๆ ก็พบว่าท็อปเนี่ยเขาดีอย่างไม่น่าเชื่อเลย อ่อนโยนกว่าที่ทุกคนคิดมาก เวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะดูแลเหมือนเราเป็นเด็กเลย รู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วไม่เหนื่อย เขาดูแลเราดีมาก เริ่มจากการเป็นเพื่อนกันได้ จนอยากเป็นแฟนก็เลยมีการพัฒนาความสัมพันธ์มาเป็นแฟนกระทั่งเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ค่ะ ก็มีการออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์ด้วยการบอกว่าเบียร์กับท็อปเนี่ยเรากลับมาเป็นเพื่อนกันแล้ว ถึงเราจะเลิกกันหรือว่าพยายามกันมากแค่ไหนนะ ถึงเราจะรักกันหรือว่าพยายามกันมากแค่ไหนเนี่ยแต่สุดท้ายแล้ว ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์ของเรามันต่างกันมาก แล้วก็ขอบคุณนะที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน แล้วก็เป็นบทเรียนให้กันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดาต้องบอกว่าแฟนเก่าทั้งหมดของเบียร์เดอะวอยซ์นะคะที่หลายๆคนอาจจะพอทราบมาบ้างกันแล้วค่ะ